I want you helping. Can you help me? Yeah. โลกกำลังคลายคลายคลาย Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อากาศมันร้อนเกินไปในตอนนี้ โลกกำลังคลายคลายคลาย Oh yeah, oh yeah, oh yeah, อากาศไม่มีหายใจและตอนนี้ All you got to do is just dumb, dumb. ทิ้งขยะกันให้ลงเธอลงเธอ All you got to do is just dumb, just dumb. พวกเราต้องมาช่วยกันช่วยกัน มาช่วยกันนะขยะมันเยอะมาช่วยกันลดแยก
ไม่ต้องมาหรอก
แยกเลอะแยกเป็นสีไว้ดีให้ดีดีช่วยกันทีสีเขียวเขียวขยะเปียกเศษอาหารแฉะแฉะเดินเดินจะขาวหรือหวานสีฟ้าฟ้าขยะทั่วไปสีแดงแดงหลีกให้ไกลขยะอันตรายขยะเสียรายมันไม่ดีไม่ปลอดภัยมันไม่ดีไม่ปลอดภัยทิ้งกันให้ไวไฟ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 สีเหลืองเหลืองนั่นก็สีสุดท้ายขยะไม่ใช่เงินทองจำเอาไว้ ขวดแก้วกระป๋องพลาสติกกระดาษกล่องนมช่วยทิ้งกันทีโลกกำลังคลายคลายคลาย Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อากาศมันร้อน
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนที่อยู่บริเวณแห่งนี้ด้วยนะคะ
ต้องขอขอบคุณนักศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้โชว์ น่ารักน่ารักให้เราดูด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งโชว์ชุดเมื่อกี้นะคะที่จบไปนะคะ ก็คือโชว์ดูดู and Friends นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะ พี่พิกกี้ก็ต้องขอแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ วันนี้พี่พิกกี้มาดำเนินรายการณวันนี้ค่ะ
กับพี่ชมพูค่ะ เป็นเราสองคนเป็นตัวแทนจากมูลนิธิคุณนะคะ
ค่ะ
เป็นมูลนิธิที่ส่งเสริมความรู้ปลูกจิตสำนึกเรื่องการลดแยกขยะให้เด็กนักเรียนนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีดาราอ่าพิธีกรนักมีดาราพิธีกรนักแสดงแล้วก็วิทยากรนะคะ
แล้วพิธีกร แล้วก็
ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการลดและแยกขยะให้ถูกวิธีด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งทุกคนพร้อมที่จะเจอหรือยังคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะไม่ได้ยินเสียงเลย
พร้อมไหมคะไม่ได้ยินเลย
อ่าซึ่งก่อนที่จะไปชมโชว์พี่ปิ๊กกี้บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังเพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยที่ วิทยากรทุกท่านได้พูดนะคะเราจะมีเราจะมีคำถาม
และเราก็จะมีของรางวัลแจกด้วยนะค่ะ
ของรางวัล ใช ซึ่งวันนี้ของรางวัลของเราเยอะมากมีอะไรบ้างคะพี่ชมพู
เยอะมาก มีกระเป๋าผ้าค่ะ มีกระเป๋าเล็กๆเป็นกระเป๋าให้น้องๆพกไปโรงเรียนได้ด้วยมีสมุดโน้ตด้วยนะคะเนี่ย
เอ อ หุยอยากได้จังเลยแล้วก็ลายน่ารักมากเลยนะคะ
ได้เหมือนกัน โหลายน่ารักมากเลยค่ะอยากได้มาก
เออ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแมสเน็ตแล้วก็มีเอ่อแมสปิดจมูกอีกด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีผ้าขาวม้าค่ะ
โอ้ยเอาไว้แต่งตัวสวยๆเนาะพันนั่นพันนี่
โอ้ย พันสวยไปโรงเรียนเลยค่ะ
โอ้ยพี่พิกกี้อยากได้มากเลย
โอ้ยสวยจัง
ใช่เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจฟังนะคะทุกคำถามที่เราพูดคุยกันเราจะเอามาถามหลังจากที่ ทุกท่านได้พูดคุยกันจบ
พูดคุยกันจบแล้วค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วนะคะดาราศิลปินทุกท่านก็พร้อมแล้วเดี๋ยวขอเอ่อ เชิญท่านแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ท่านแรกนะคะคุณภูวินค่ะ
เสียงปรบมือเลยค่ะ
คุณภูวินเป็นนักแสดงนะคะอ่าเชิญเลยค่ะ โอ้โห น้องๆทุกคนคุ้นหน้าพี่ภูวินไหมคะโอ้ อ่าหล่อไหมคะหล่อไหมคะตัวจริง หล่อยังไงหล่อกระชากใจเลยใช่ไหมทุกคน โอ้โห อ่างั้นเดี๋ยววันนี้จะให้พี่ภูวินแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมภูวินนะครับ มาในฐานะมูลนิธิคุณนะครับวันนี้
อ่าพี่ภูวินเอ่อตอนนี้มีผลงานการแสดงอะไรอยู่บ้างคะที่จะให้น้องๆสามารถติดตามชมได้
ตอนนี้ก็มีซีรีส์อยู่สองสามเรื่องครับ แต่ว่าเอ่อมีซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวเป็นหลักนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะมีหนังเรื่องหุ่นพยนต์ครับ
โอ้โห อย่าลืมติดตามชมน้องภูวินด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเชิญน้องภูวินนั่งลงก่อนเลยได้ค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะแขกรับเชิญท่านที่สองของเรานั่นก็คือพี่ต้นกล้าค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เชิญพี่ต้นกล้าได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ เข้าไม่ได้นะคะคนเยอะเลย
โอ้โหแฟนคลับเยอะมากเลยนะคะวันนี้หนาแน่นมากๆเลยทีเดียว
คนมุงเลยค่ะโอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
พี่ต้นกล้า อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่ต้นกล้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้นกล้านิพุทธแก้วเรือนนะครับ เป็น Mister Supranational Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
โอ้
โอ้โห
ไม่น่าทำไมถึงหุ่นดีเห็นแล้วใจละลายเลยพิธีกรใจละลายมากเลยตอนนี้ <laughs> ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้พี่ต้นกล้าจะมานั่งพูดคุยกับเราด้วยนะคะเชิญพี่ต้นกล้านั่งก่อนค่ะ ค่ะ แล้วก็คนที่สามนะคะ ที่จะขึ้นมาพูดคุยกับเรานะคะ นั่นก็คือ
ท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ดรภูมิมูลศิลป์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์นั่งก่อนนะคะ
ท่านต่อไปนะคะ รองคณบดีวิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมานิตนิธิธนากุลค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเอ่อถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้อาจารย์ให้ความรู้พร้อมให้ความรู้กับเด็กๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ยินดีครับ
ได้ค่ะงั้นเชิญอาจารย์นั่งก่อนเลยค่ะ
ท่านต่อไปนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรันทิตาชนะชัยภูวพัฒน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้โห และท่านสุดท้าย คุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดี เป็นทั้งนักร้องนักแสดงพิธีกรร้องเพลงก็เพราะ
ใครคะใครคะ
โอ้โห พิธีกรพี่ปิกกี้น่ะ เป็นแฟนคลับเลยค่ะ
พี่ก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเดี๋ยวขอเชิญคุณ
พี่ก้องสหรัฐค่ะ
ก้องสหรัฐค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
โอ้โห
สวัสดี
ะ
ตัว
พี่ๆทุกคนนะครับ
ตัวจริงหล่อไหมคะทุกคน ไอ้
ขอบคุณครับ
แฟนคลับตั้งแต่แบบว่า
ยังเยาว์วัย
อย่างเดียวไปพี่ก้องยังหล่อแซ่บอยู่เลยค่ะ
ครับผม
โอ้โหพี่ก้องพา
ขอบคุณมากครับ
อุ๊ย
ใครมาด้วยคะเนี่ย
นี่มีหมามาด้วยครับ
โอ้ย
เขาจะตกใจนิดนึงตาจะโตตลอด
โอ้ ทำไมอันนี้ชื่ออะไรคะน้องหมา
ชื่ออะไรนะครับ นี่ นี่ เอา
น้องคุณคุณค่ะอ๋อน้องคุณคุณทำไมถึงมีน้องคุณคุณขึ้นมาด้วยคะพี่ก้อง
อ่าน้องคุณคุณครับใช่ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการนอกจากจะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วการแยกขยะแล้ว มูลนิธิคุณเรายังดูเรื่องของหมาแมวด้วย เรายังช่วยหมาช่วยแมวจรจัดต่างๆด้วยครับ วันนี้ก็เลยเอาน้องคุณคุณมาด้วย
โอ้ โอ้โห น้องคุณคุณน่ารักไหมคะทุกคน
ครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้พี่ก้องจะมาพูดคุยกันนะคะ
ครับ
โอเค ขอบคุณพี่ก้องค่ะ
ขอบคุณนะคะเชิญเลยค่ะ
ที่นั่งไหนนั่งนี่นะ โอเคครับ ได้ครับ
เอาละค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มถามนะคะ น้องภูวินก่อนเลย